สวัสดีครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นตำแยแมวนะครับ ต้นตำแยแมว เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ เขาจะเกิดขึ้นเองตาม ที่ว่างเปล่าที่รกร้างนะครับ อันนี้ผมจะ ปล่อยเขาไว้นะครับ ให้เขาโต ตำแยแมวนี้ เกิดขึ้นมาเขาก็จะมีดอก ติดมาด้วยเลยนะครับ ดอกเขาจะเป็นรูปทรงกลวยๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีเมล็ดข้างใน แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นเมล็ดเขาสักทีนะครับเพราะอ่า มันจะเล็กมากนะครับ อ่านี่ คือต้นตำแยแมวนะครับ จะสังเกต ดอกเขาจะเป็น กลวยๆนะครับ แล้วลักษณะใบของเขาจะเป็นคล้ายๆ สี่เหลี่ยม อ่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ลักษณะใบเขา สำหรับตำแยแมวนะครับอ่าเป็นสมุนไพรใช้ได้ทั้งคนทั้งแมวนะครับ อ่าสำหรับคนก็จะ รักษาการหอบหืด แก้ไอ แก้ภูมิแพ้นะครับสำหรับคน ใบทั้งต้นนะครับสามารถนำไปต้มดื่มได้นะครับสำหรับคนนะครับ แต่สำหรับแมวนะครับ ต้นตำแยแมวเนี่ย แมวเห็นแมวจะ วิ่งเข้าใส่เลยนะครับ รักษา ถอนพิษ ในแมวนะครับ สำหรับแมวที่ ไม่สบายหรือมีอาการซึมเศร้านะครับ จะ ใช้ ถอนทั้งต้นนะครับ ไปให้แมว แมว รู้สึกจะชอบมากที่สุดก็คือส่วนรากของ ต้นตำแยแมวนะครับ เมื่อแมวเห็น ต้นของตำแยแมวแมวก็จะวิ่งเข้าใส่นะครับ มา เอา หู เอาคางมา สัมผัส ที่ต้นตำแยแมวหรือส่วนของรากตำแยแมวครับแมวก็จะกัดกิน น้ำลายของแมวแล้วก็จะเยิ้ม เคลิบเคลิ้มนะครับ ทีนี้ผมจะ ทดสอบอ ถอนต้นของตำแยแมวไปสักสองสามต้นนะครับ ไปให้แมวที่บ้านนะครับ แต่จริงๆผมได้ทดลองหลายครั้งแล้วครับ แมวจะชอบทุกครั้งครับ ต้นขนาด สูงประมาณ ห้าสิบเซนขึ้นไปนะครับ แมวจะชอบแต่ถ้าเล็กเกินไปก็ อาจจะยังไม่มีกลิ่นนะครับ ต้น ต้นเท่านี้นะครับ ทีนี้ผมจะถอนนะครับ โอ้แน่นมากครับ นี่ เนี่ยส่วนรากของเขาเนี่ยแมวจะชอบมากนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนไปสักสามต้นนะครับ นี่ครับ จะนำไปให้แมวนะครับ เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่า แมวทั้งหมด จะมีตัวไหนชอบตัวไหนไม่ชอบบ้างนะครับ ไปครับ
ลองเติมไม่อยู่กิน กินกันเนาะ จริงเนี่ยลองเติมไม่อยู่
ลุงซักดูนี่ดิ พอแล้วใช่ไหม ฮะ เราไปเล่น ไป ไป
เลือด
ก็สรุปเลยนะครับ อ่า ตำแยแมว อ่า นำไปให้แมวทั้งหมดสี่ตัว อ่า แมวทั้งสี่ตัวก็จะกัดกินชอบทุกตัวนะครับ อ่า สำหรับตำแยแมวนะครับ อ่า ผมก็ได้ชำใส่ถุงดำนะครับ เอาไว้จำหน่ายอยู่ที่ฟาร์มด้วยนะครับต้นละหกสิบห้าบาทนะครับ ก็มีคนสั่ง อ่า พอสมควรนะครับ อ่า ขายได้เหมือนกันนะครับ อ่า นี้เริ่ม เริ่มจะหมดแล้ว อ่า เดี๋ยวฝนตกลงมาผมก็จะ อ่า หาต้นที่เกิดมา เอามาใส่ถุงชำอีกนะครับ จะใส่ถุงชำแบบนี้นะครับตอนนี้จะหมดแล้ว จะเริ่มหมดแล้ว นี่ ถุงละหกสิบห้าบาท อ่า รักษาได้ทั้งคนและแมวนะครับ นี่นะครับ ที่วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มผักสมุนไพรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ